พี่ธานินเนี่ยรู้จักกันมานานนะครับแต่ก็แกอยู่ตรังซึ่งอันนี้เนี่ยผมเนี่ยเพิ่งได้ย้ายมาอยู่พัทลุงกับสามปีครับ บรรดาทีมงานเราผมมาชอบผมมาเฉือนจำหน้าผมได้กันหลายคนผมอยู่หาดใหญ่นะครับผมอยู่สงขลา หลายปีนะครับแล้วก็มาอยู่นี้ ก็ดีใจที่ว่าพี่ธานินมาอยู่นี้ครับก็อย่างที่บอก ตลอดเวลาที่ผ่านมาเจเอิญสวทกับปชส อีกระทบกระถางอีมีปัญหาอีเครื่องเครื่องแต่ที่พัทลุงมันไม่เคยมีมาแต่ไหนแต่ไร นะครับมีไม่เคยมีมา
เพิ่งจะมีต่อไม่นานนี้แหละ
เออ ไปไม่ถูกเลย อารมณ์นะ คือก็ยังเป็นเหมือนเดิมปีธานินมาเนี่ยการทางนี้ยินดีช่วย พัทลุงได้เปรียบว่าจังหวัดอื่นอีกหลายๆจังหวัดอยู่เรื่องนึง ก็คือว่าสถานีวิทยุของสวทพัทลุงเนี่ยที่อยู่ในเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ก็อย่างคนกลางจะจะอยู่กับชุมชนเนี่ยแน่นะเอ่อเรามีรายการว่าเจ้าชาวชื่อรายการนุ่นคุยข้าว
อืมในการดัง
มีสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยเนี่ย ออกอากาศมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับกับ
อืม
คนคนเดิมคนจัดเจอ วิจิตรประสิทธิ์
อืม
นะครับแล้วก็คนเนี่ยค่อนข้างจะติดตามฟังเพราะว่างานชอบงานแรกมันจะอยู่ที่ตรงนี้รายการนี้มดว่าเจ้าชาว เอ่อออกจากการสิ่งตามสร้างในพัทลุงเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดร้อยว่าชุมชนนะครับแต่ว่าเป็นเครือข่ายของรายการนี้อยู่หกร้อยว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเชื่อมั่นว่าข้าวที่ออกจากจากรายการ
อืม
ของสวทพัทลุงคือรายการนู่นนี่นะที่ช่วยจังหวัดมาได้ทุกรายการเนี่ยก็คือคนถึงนะครับคน
อืม อืม
คนจะเข้าใจผมเชื่อว่าอย่างน้อยหัวหน้าด่านนี้เนี่ยเป็นมาอยู่พัทลุงครับไม่เหนื่อยมาก
อืม อืม
นะครับในการที่จะเอาข่าวสารของของจังหวัดเนี่ยออกสู่ประชาชนทางจังหวัดพร้อมๆกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยที่ผ่านมาครับความสัมพันธ์ดีมากนะครับทีมงานของปชส มีอะไรการเรียกชาย
อืม
เราเองการตอบอะไรเราก็เรียกชาย
อืม
ข้อช่วยจากปชสให้ช่วยอยู่ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า พี่หัวหน้าด่านนี้เนี่ยมาอยู่นี้ไม่เหนื่อยมาก
อืม
ครับกับบริบทแต่ว่าเอ่อเมื่อที่เอ่อพี่บอกเดียใจนะครับว่าประนูนเนี่ยก็มวยอีกเพจประเภทนึงซึ่งเราก็ไม่รู้แหละมวยรายการต่อไปของเราเนี่ยไม่เป็นบันลือนะว่าไม่รู้เคยมาแบบจบแบบไหนดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของหัวหน้าด่านเนี่ยเด็กก็ที่จะต้องไปไปไปสู้กับ
จ้าไปจ้า
กับกูกูต่อสู้เออเออนั่นแหละซึ่งแต่ว่าเอออย่างน้อยเนี่ย ทางโซ่ทอพัทลุงเนี่ยยินดีเป็นแบ็ค
อืม
นะครับอย่างน้อยรู้เออรู้ไม่รู้กันรุงเจ้าคือคนจังหวัดพัทลุงจะต้องรู้ว่าผู้ว่าแกอีบอกอะไรให้เขารู้เขาก็เชื่อมั่นว่าผมก็สามารถจะช่วยหัวหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีมากๆไม่มีปัญหา เหมือนกับทุกๆรัฐบาล
แรงไม่ออกนะครับด้วยความตื่นตื่นตันตื่นตันใจนะครับที่เป็น ทีมอบมชแล้วก็ ทีมงานของเครือข่ายของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังนะครับที่ มีน้ำใจมาส่งในวันนี้นะครับอยากจะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครั้งเลยนะครับจนไม่รู้เดี๋ยวขอบคุณกับมันคือเสียเวลาเวลากับทางเวลาทาง น้ำมันที่ต้องขับกันมาหลายๆคนกับป้ารถกันมานะครับผมเองก็อยากจะ แสดงความขอบคุณกับทุกท่านอยัง สุดซึ้งแต่ไม่รู้ทำเพื่อก็เอาแค่นี้แล้วว่ามามาแลกด้านทีไว้เลยว่าโอ้โอเคหม้อเสียงก็เครื่องเสียงก็มาตรฐาน คงจะเป็นที่พอใจของทีมอปมชก็เลยว่าบอกดีหมด คงจะตรงนี้แหละจุดนี้แหละแล้วก็คงเป็นที่พอใจของอปมชทุกท่านวันนี้ก็ตื่นเต้นครับจะได้หนึ่งมาที่ทำงานไม้ได้รู้จักทีมงานไม้ของสำนักงานประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงนะครับได้รู้จักผู้ติดตามไหม ก็คงต้องมาปรับตัวกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเปลี่ยนสีไหมแล้วก็คนไหม แต่บางทีผมก็ยังตั้งใจทำงานเลยก็คิดว่าจะ ทำงานอย่างเต็มความสามารถนะครับมาพัทลุงก็ต้องทำงานในจังหวัดพัทลุงอย่างเต็มความสามารถแต่ว่าบางทีก็ยังไม่ลืมตังกับเพราะว่า ไล่ยาก็ยังอยู่ที่ตังเลยนะครับบ้านก็ยังอยู่ที่ตังกันต้องไปไปบ้ามาถ้ากลับไปตังก็ ต้องไปเนี้ยปักพวกทีมงานอบจก็คงไปไปห้าไปปอบนั่งกินน้ำชากาแฟกันเหมือนเดิมนะครับว่า คนตังไม่ติดตังกัน <laughs> ผมมาหาไว้ปัตตาลุงแล้ว
ก็ไปเลย
ครับผม
ดูเลย